สบายเฮ็ดจะเฮ็ดให้สบายชาวไม่น่าจักหนีเนาะชาวไม่น่าก็ได้ง่ายขึ้นบ่าเดี๋ยวตัดสี่เนาะมึงเลยโอ้คุณโอ้หักเนาะวิธีเป็นตัดน้อยพี่น้องเลยคุณวุ้ยวุ้ยู้อ้าวก็ไปอยู่ทางนี้เด้ออยู่ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อปลาอ้อยพี่เด้อมัอนี้เด้อตัดอ้อยเด้อ เรามีชกมือได้พี่น้องเลยอ้าวพี่น้องเลยปุ๊บขึ้นกระไเนาะพุ่นเจ็บอ้าวอ่าซอยให้แกดมาแข่งพี่น้องเลยเนาะอืมไหนเรื่องฮะโอ้บหนุักแล้วเรื่อง บได้ห่วงอย่างเลยนะเบื้องข้งแล้วเนาะบ๊วยห่วงแบบว่าแก่นข้างทุงข้างค้ายอย่างนะบุ่นบุ่นบุนเลยนะเบื้ สบายดีเด้อกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านเนาะอ่าพ่อพ่อกับบอจิตคือเก่าเซนเคยเด้อพี่น้องเด้อมือนี้วันนี้เนาะอ่าอยู่ที่เพื่อนเอื้อยพุทธมอนี้ก็ได้พอดีว่าทางเอื้อยเนาะอ่าือว่าทางรัสเซียไงทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่าเป็นตัวโปรสงมาถึงแมมที่นั่งเองเฉยเลยคุณสุกเป็นอย่าคือเก่าเนาะพอดี มีเครื่องมาให้กับทางเอ้ยพุทธเพิ่นมื้อนี้ก็ได้มาฮอดแล้วมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิอ่าไปนําเอ้ยพุเด้เพราะว่าเราบ่อยู่เฮือนไปหารับจ้างตัดอ้อยเนาะเออสิแหละพี้งเอเนาะคนลูกคนมันอ่าใครเคอยู่ละเนาะอยู่ละแฮงสิบ่ได้หยังบ่ซั่นนะพี่น้องเอ้ยเอ้า ก่อนอื่นเนาะฮะสิ่งที่สำคัญก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางเอื้อยทั้งบุรักผู้ใหญ่หลายเนอเนาะที่ให้ทั้งมุกชินีสะมพันธ์คนไทยอ่ะโยมันคนเงินลูกใครจะเจ็บจะมาใกล้จะมาบิดเบียนเด้อเนาะปลาฉันพี่น้องเลยสมัยคิดนี้กันพาผงเมืองพี่น้องดีซีลุยปลาอ้อยก้อนฝันนกันเลยแจ๊กชิพ่อดูบุพเพอเดอร์พี่น้องเดอร์โดยโดยนี่แหละเนาะมากับทาง สาวมีหน้าเพิ่นพ yes. so ี่น้องเอ๋มันยัก็ได้สบายดีสบายดีเครื่องของอยู่ในรถเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเครื่องของอยู่ในรถอ่าทั้งนอกนี่มีแต่เข่าเนาะมันบอกแล้วก็มีกองปริศนาพี่น้องเด้อเนาะไปไปไปเนาะไปได้บ่ได้สิ่ไปน้ำบ่อ่าม้วนก่อนพี่น้องเอ๋มเนาะอ่าพอเวลานอกน้ำเพลินก่อนนะเฉลกเฉ็กหน่อยก่อนสี่นา าหาไปตัดอ้อยเนาะมีทางเข่าอยู่บ่หรออันนี้มีทางเข่าอยู่บ่บังกอนบังกอนต้องถามพี่น้องบอนกอนเนาะคือว่าพาลูกพาผัวไปหารับจ้างตัดอ้อยนี่แหลจะจเจีบจิตสาบข่าวนี่เนาะโอ้มัดก,กระบุกพี่น้องเลยเนาะมึงเนี่ย มิดลูกแล้วหนิเนาะมิดลูกเลยเลยพิ่นอยู่เอ,อ้าขึ้นไปยังนะเนี่นเยเอายังฮะเนี่ยเอายังกุ๊กหามางยังก่อนนี่หมังไหมบ่ โอ้ไม่พูดเพิ่นไปรับจ้างบ่โซนไหนโซนไหนใกล้ๆนี้เออทางเข้าทางไหนใช่หนบ่อยากอยากมุนเขานี่ได้บ่ไปนี่มันหกบ่โอ้ด้วยดยเหล่ 2. ba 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 con nữa xò đưa, ba xèn phi đồng rồi, ông ông ông, ông ông, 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 ba ông, thôi cháu ảo anh ta nó đã cả nào một chấp thằng khắc mê Mai <laughs> thằng này bỏ mặt màn chế bỏ xe bên nào thằng này thằng ổ đã cả khỏi thằng này bỏ tạt lấy bộ phải phải bưng thì đồng ý ừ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  Oh, cùng mà hay phút đây mà nỉ nó oh sang ổng khảo sang nỉ này mòn lên mòn lên mòn nhá đó ha, bạy bạy quen, khảo nỉ, đi

ปีนึงได้ตัดแล้วนะนี่เนาะเนื้อลูกคืน้นนะอันนี้คือว่าแบบง่ายคือมันขึ้นน้ำหลังอีกแล้วคือลองเอ็กสองสามเต้าสุดจะโอ้ยมึงเนี่ยใช่นี้นะออโตเอาไม่ผานคบูฟุ่นน้ำเอ้ยพุ่นพ่นหุ่เคยตัดอ่อยจดีนะเออเขาไปรับจก โอ้ข oh, ้าวตะกี oh, hmm. ้บุชิดเอิงผู้หนึงได้เอนเคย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 โอ้ตัดแฟนเบิดนี่เนาะเพิ่นเอาคุนนี่ตัดนี่เนาะเออโดยโดยยังไงโดยชุ่มแท้นี่เนาะสูงมรินี่ีวะโอ้เจ้ตุ่นถมหัวเนาะพอดีออกกันมังกายเลย บาบคุณ no ind ุไปอยู่บนผ้าแล้วให้ไปบนมันเป็นพุ่นี้ใครวจมาเหยียบนจะ่อยของของลมนิด้อุเนาะลองเอฟโดลอซีมีเสียงลมน้ำเนอเอซีอเดเ็ดเกเ็เด็เก็ด Tao bì hết nát, nó. Too bụng, mọi người, cố gắng. không đấy, chị đăng đưa, nó. Ut giùm à ngô, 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 nó. à ngô, nó. Ut giùm nó.

ไปรับจ so mm ้างเม่ก hmm. uh ี huh. Hence, really? oh, ้น่ะเจ้าจูดที่้องจูดนะที่ตัดไว้ก่าเพอ่นบัดบวอยากจูดเนาะฉันจูดนะน้ามอยมันี่ออกเลยนะจูดตัดเอาไวนี่เนาะว้าวอะไรเลยเนาะอยพ่มือเยอะบ ทางนี้เลยทางนี้เลยัเออพี่น้องเเนาะบนกัะน้ำกันคักคลาเนาะคักดินดินเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยคัจะดินเพิ่นนี่แหละัดิมดินนอเโอ้โหุงุงุกคนหูเงตาธรรมดากูฮนาห้าทนหนึ่งเนาะงนาเ้าทหนึง ก็ต้องดูที่หาเงินส่นไหนถี่แรงเว้เจ้าว่าจักมืดคือวันทีมาหอดพี่เนาะอเอาว่าคนงานนี่คือคนงานบาคือวันทีตัดหอดพี่นี่ใช้เวลาหลายมือเต็มหนึง่งอยู่เนาะก็เนี่ยตัดไม่เช้านี่จักเจ๊นี่เนาะเป็นกรรมเป็นกรรมอยู่นี่เนาะ โอ้โอ้โอ้สองผัวเมียเพิ่นนี้นี่เนาะ มก่ะาหาก็ไม่อก็ได้พอมีเงินซื้อเพลนทำนีบอโอ้สบายดีดีรเด้อกระไเด้อดินี่บิบบอน

ะิดกองเชนหาดยกองหนึ่งมันมีจักมัดบเนมัดมัดนึงมันมีจักล่ำบเนอลำิดองสิดานด้านใตเออสิดองชิดานี่ยเต็มม่นร่มาชีเร่เรได้ชีดงไว้เนาะต้องกองให้ได้ชิดสมัดอีกดยสิมัดยังได้สิพันธ์แสนหาแสนห่าออิบกองยังได้แสนหเนาะ

ข้าก็เริ่มวันนี้แหละก็เริ่มวันนี้เลยโดยนักคนจ้างบ่จ้างรถบ่ที่ผ่านมานะเนี่ะรถเขารถตัดบ่บ้านนี้จ้างคนบ่เขาไม่ได้อันนั้นตัดคือกันล่ะจ้างคนตัดอะไรจ้างคนตัดดูเนาะโดยจ้างคนตัดละบ้านนี้ฮันเขายังยกบ่ยกบ่หมดบ้านี้หยกอาบบ่หมดแล้วก็เขาว่าทาก่อนทายหมดก่อนบ้านนี้หมดแล้วก็เขาก็จ้างคนตัดอีก เออจะได้งานแล้วเออเด้อเด้อเด้ออักขศกจะได้มันเหินวางไว้สี่สิบกองสี่หก่องมาหนึ่งตกการสี่สิบสี่สิบกองไม่ได้เท่าไหร่เลยสี่กองทัพสิบกองครบเต็มอ๋อบมดมือบมดเวียนได้นึ่งงบเออได้เจ็ดกองแล้วรวมเนี่ยรวมห่าห้าหกเจ็ดประมาณสี่เจะดสต็มเก้าเก้าแปดกองแล้วเป็นเงินเท่าไหร่แบบ อ้ถ้าเป็ดกงเา10ก0องตัวเนห่10กล่องตัวเนหกอ่า่งสามเชนได้เนาะอ่าตัวสามเนปายนี่แหละกล่องกัสามเาอ่าเจ็ดกล่องก็มีเชนาพันิ๊บมันสองสามเชนและมือนเนะขอมาได้ตัดชิ่มมือเกิดให้ดีเลยแต่ว่ามันบดได้ตัดชิ่มมือซะเนาะเอตัดีตัดตัดนมือนันทหนนองไทย เห็นเห็นยังวะเห็นยังวะลมก็แห้งเนาะเออกระบอกเห็นเห็นยังวะใครกุ้งใครรำก็รำไปนะลมแห้งเนาะระวังตัดก็เจ้าจูดกับอะไนยังไงเฮ้อยเสื้อแดงเขาแล้วเนาะตัดแบบนี้ไม่กลัวแต่ไม่ยินดีกลัวเข้าไปในจุดเดินเขาอย่างใหม่ เมลเลยนะโอ้โหเมละไรนะปลูกตอเนี่โอ้โหเมลก็คือชาวผักว่าจูดคือเขาเจ้าบบสามารถไปปลูกต่อเนาะตอมันตายแล้วเหะอ๋ออันนี้คือเขาเจ้าตัดเป็นเซนที่มันจะเกิดผลนี่มันบ่แล้วก็เกิดปีหนี่งปีหน้าก็ตัดอีกแล้วก็ตัดชุดที่สองแล้วก็มันก็จะขึ้นใหม่อีกคือคือเจ้าตัดนี่ปีหน้ามันยังขึ้นใหม่อีกเนาะขึ้นอ่ะโอ้โหแสดงว่าเฮ็ดบาดเดียวแล้วเลยเนาะ ในช่องเถื này, ่อตัดติตาตัดเอื้อยพแพ้เขาได้นะพอดีว่าเมื่อนี่น่ะทั้งเูื่คุณายเนิน่ซือเขามาให้เดี๋ยได้ซื้อมาให้ด้กับกะถูเนาะกระถูกลำแน่ก็๋ยได มึงดูดูเยสิลองตัดมอที่อาจะว่าค่ะโอ้ยเพิ่นึตัดกนะเยตัดอยู่บ่ล่ะโอ้ผ่าเราเนาะคแค่ระวังนิดเดียวเนาะเออได้ลายแท้ๆมนีเนาะบหมรวงเลยเนาะบานอดไโอ้ สมมติว่าเขอยากกินก็ได้บ่อันี่นะได้หละกินเนาะแต่ใส่อยู่ไหนเนาะคุยเาไม่ใส่ก็ได้เ่าไหร่ไเออพอซิแล้วละเมื่อยเลยทังนั้นก็นั่งเลยเนาะไม่ใส่หมวกก็ใั่ไหมเออ เอาเมื่อเราได้มือนทีนะไปชิมหมาอ้อยเด้อเมื่อเราได้ไปชิมฮู้วววร่างหัวใจแล้วเอาเอาเอาแผลนอเอาเอ้ทั้งเลยเพิ่นคลิปนี้เดียวสีพ่ากันแปดแปดแปดอ่าบึงนี้เราบังเตนเด้เคยมีเตนอยู่บนโอ้โหระวังเด้อเนาะ ใครอยู่มันอยู่ใกลเลเ้โอ้โหแวันเตนฮุบใ้ได้เเนาะบเป็นยังกันีอผ่านือ่ผ่านวไปุดเอ้ยผ่าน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 อ้วววเอาไ้อ ขักแล้วมันหนีเนาะเออขักแล้วขักแล้วมันหนีวู้แลวังแต้นเวยบุ๊คแต้นบ่เออวบบานเด้อเบุกเป็นบุกมันหนีจริงหรอไงโอ้ยเข็ดแบบนี้มันก็ได้สบายเนาะมานนี้เนาะสบายตอนตัดบมันี้โอ้ยเออวบเออวบฮู้วหนาวันนี้เนาะ ทางทางนี้เป็นคนตัดเนาะทางนี้เป็นคนทางพี่น้องเลยเอออผักก็มันกับสบสดสบ,สบายสบายเฮ็ดจะเฮ็ดให้สบายชาวไม่นาจะหนีเนาะชาวไม่นาก็ได้ง่ายขึ้นบาดเดียวตัดจีเนาะมึงเลยโอ้คุณโอ้ผักเนะาะดีที่มันตัดน้อยพี่น้องเลยคุณวุ้ยวุ้ยเอา้ากาไป อยู่ทางนี้เด้ออยู่ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อปลาอ้อยพี่เด้อมาอนี้เด้อตัดอ้อยเด้อก็เรามีฉุบมือเด้วพี่น้องเลยมีชุดมือตัดมันจะมันจะบดั้บาดเนาะแม่นบ่เออคโณทางนี้กระไรป้อตุ้วปันนะป้าสาวมีนาไว้อยู่น้ำมือพุดแล้วมาอนี้เนาะตัดอ้อยชื่อพุดมาอนี้ยึบอ่ะอ่า Ồ, chứ tắt xuống này ừ, lại đâu Ừ, chứ lại nóng sàn sài nó Nhắc cài từ bôi Cài sửa bôi Ồ, Đấy bò Ồ, thôi Khắc Sip lâm, to mặt nừng ừ. Mặt ừ. nừng Còn nừng, nó tông mì sip mặt bẩn thì nó Ồ, to lây lâm ừ. to lây lâm ừ. To lây lâm, โอ้ตัว huh. สีไรเนาะเอาไปบกบ้นไหนโอ้ปัดกรงไรเดี๋ยวเออพูดเป็นจัการเด้ไเนาะอืมเานีบนะเอาพี่โองเลยปูพูดกระไาเนาะพูนเจ็บเอาเออ ซอยเห็ดเก็ดมาทำที่หลัง g h เน้อไหน่องฮะปุ่นเยอคักแล้ <laughs> แาเถียบห่วงอย่งเลยนะบึงคักแล้วเนาะบ๊ดห่วงแบบว่ายันคลั่งคลุ้งค้ายอย่งนั้นบุ่มบุ่บุ่เลยนะบงคักแล้า วอร์รยันชาวมีนาคันคายนะเบิ่งงต้นเลยเออสมุ uh มกทรใจสบายชาวมีนาบัดนี้เนาะเอ้ยแล้วทางเป็นในบัดนี้จังตัดคักแน่ดิเนาะเออคุณอ่าไล่ๆเลยพ่อนั่งกับพ่อกันอ่าพ่อกันอือพ่อกันพ่อกันคนแ้วบัดนี้เข้าชื่อได้ชื่อได้เฮ้อ

bà đùa luôn, ờ, ừ. Ở à, 25 này bộ ấy, năm này bộ, này nó, là băng đấy mượn ấy mượn đấy, bùn, à, 25 xài lót thôi đấy bộ, nó kè đó, xài kè, tìm cái bãi đừng có phơi nữa ừ. đây là bạn cái này, hay hay miếng bột lăn nhảy ไปเสียไปเขาเมื่อเบริ่งของเขาก่อนไปเอ้ยไปอ่าไปไปทางเสือมีนาเป็นจะได้คันคายคันคายตีเพิ่นแาบนี้เนาะเออบ่าเพิ่นอ่าบเพิ่นเอ้ยเพิ่นเนาะเออาได้ไรเอ้ยไปอ่าได้จะพันมาหนี่ได้จะพันมาหนี่ได้รับมาพันหนึ่งศูนอ่ากองหนึ่งเนาะสองพันสองพัพันเนาะอุ่นโอ้โห H up, h up! Er, ates, oh, are, are ึบ uh. ึเออเลวเละชั้นนี่ก็ได้ตึมโอ้าเราเชียนเลยเด้โอ้ขาเท่หไงเท่หตัวนี้เอ้โอะไรเละโอ้ตุ่ลักเอาไปกินเนาะลักเอาไปกินเออมีแต้เฮาสามคนนี่แล้ฮู้กันมาเฮาเพิ่นบางทีแบบจะคลองเพิ่งคลิปได้กัน

ตัวชิยางอดชุด่นเนาะตัว้งน้ง เจ้าบัวทาคนนี้ก็านักเจ้าเก่งก็ค่ะไปเราอยากาให้เมื่อไว้จ้าอนีคนะเนาะให้ไ้นี่เป็นเจ้าวันเหรอด่นี้ แล้ว่เนาะมีแต่าไปเพื่อนเนาะไปเรื่ต้นชิใหม่เด้อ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 สบายดีสบายดีพี่น้องเลย